ก็สวัสดีตอนเช้าๆทุกๆคนครับที่เข้ามาชม ก็วันนี้ก็ มี งานตอนเช้าครับเอาของไปให้ ที่บ้านเล็ก ที่เดิมครับประจำ ตอนเช้าๆก็ ยังไม่ได้ทำอะไรก็ เอาของไปให้เขาก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา ทำงานประจำครับล้างรถก็เมื่อวาน มีงานตอนเย็นแล้วก็เมื่อวาน ฝนตกหนักมากเลยก็ เอารถออกไปข้างนอกไปลุยมาเละเทะตุ้มเป๊ะเลยวันนี้ก็ต้อง สังคายนากันยกใหญ่หน่อยต้องล้างใหญ่หน่อย ก็เป็นหน้าที่ของเราครับคนขับรถ ให้ผู้บริหารก็ต้อง ดูแลรถให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็ ทำการเบื้องต้นเนาะดูแลรักษารถ ตรวจเช็คเบื้องต้น สมัยนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับเพื่อนๆก็ คือรถสมัยใหม่เนี่ยครับมีเขาเรียกว่า มีสัญญาณเตือนเนาะทุกอย่างถ้ารถมันมีปัญหาอะไรเนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนแหละแล้วก็ถ้าคุณ ขับรถ ประจำทุกวันเนาะคือขับรถเราก็ต้องคอย ฟังเสียงอะไรแปลกๆด้วยบางที ถ้ารถมีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็จะฟ้องออกมาแหละครับเสียงมันจะ แปลกๆอย่างเช่น หม้อน้ำรั่วหม้อน้ำมีปัญหาอะไรเงี้ยเครื่องยนต์ฮีทเนี่ยครับคือถ้าเพื่อนขับจนชินจนมีความรู้ เบื้องต้นนิดหน่อยครับคือเวลาที่รถมัน อย่างสมมุติว่าไฟมันไม่ขึ้น โชว์เนาะถ้าไฟแบบเหมือนหม้อน้ำมันมีปัญหามันแห้งเนี่ยครับที่ผมเคยเจอมาก็คือเครื่องเนี่ยมันจะ เสียงเครื่องเนี่ยมันจะแปลกๆแล้วก็รถเนี่ยมันจะวิ่งแบบมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า องค์แอร์อะไรเนี่ยมันจะร้อนมันจะอะไรไปหมดแล้วก็รถจะไม่ค่อยมีกำลังด้วย ถ้าอย่างนั้นคือสัญญาณที่ไม่ค่อยดีแล้ว แต่ว่าจริงๆ คือเหตุการณ์แบบนี้คือรถรุ่นใหม่มันก็จะเตือนนะครับผมเซ็นเซอร์มันตรวจจับได้หมดละ ส่วนมากเราก็คอย ขับรถก็ดูหน้าปัดด้วยบางทีว่ามันมีอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ครับ แล้วก็พวก ลมยางครับก่อนจะขึ้นรถก่อนสตาร์ทก็เดินวนรอบรถสักรอบหนึ่งลมยางสี่ล้อ ว่า มันอ่อนไหมมัน เราขับไปข้างนอกมามันโดนตะปูทิ่มตำอะไรหรือเปล่ามี ไปจอดรถอยู่มีใครมาเฉี่ยวมาชนรถเราหรือเปล่าบางทีเราก็ไม่ได้อยู่ที่รถตลอดไม่รู้ก็ เดินสักรอบหนึ่งสังเกตก็เป็นเขาเรียกว่า ความรู้เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆ ก็ มาพูดมาคุยแบ่งปันให้กันฟัง ก็ไม่รู้ว่าที่พูดไปทุกวันทุกวันเนี่ยคนเริ่มจะ ขี้หน้าผมหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ ผมก็พูดเอาตามประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเนาะทุกๆคน ว่า ชีวิตของเราเนี่ยกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ขั้นนี้ได้เนี่ยเรา ต้องผ่านอะไรมาบ้างต้องเจออะไรมาบ้างกว่าจะได้ เจอเจ้านายดีๆแต่ละคน ชีวิตก็ต้อง ดำเนินการมา คือเจอมาหลายรูปแบบทุกรูปแบบก็เอามาแบ่งปันมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟัง ก็ จริงๆชีวิตของคนขับรถผู้บริหารก็ ไม่ได้มี อะไรมากมายหรอกเพื่อนๆก็ทำงานตามที่ เจ้านายสั่งแล้วก็ เรื่องโทรศัพท์ก็สำคัญครับเพราะเจ้านายสมัยนี้ก็สั่งงานผ่านไลน์ ต้องคอยหมั่นสังเกตต้องคอยเช็คไลน์ตลอดเวลาเพราะว่าบางทีเขา สั่งงานไว้อาจจะมีงานตอนเช้ามีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรา อาจจะไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะวางแผนไม่ทันอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเขาก็ชอบสั่งงานตอน ดึกๆเนาะบางคนเจ้านายบางคนก็นอนดึก บางที เที่ยงคืนตีหนึ่งเสียงไลน์ดังก็มีครับแต่ส่วนมากก็ผมก็จะมาดูตอนเช้าครับว่าวันนี้ มีงานอะไรบ้างเจ้านายสั่งอะไรไปบ้างบางทีก็จะได้ เตรียมตัวไว้ก่อนตอนเช้าแต่จริงๆก็เขาก็ไม่ค่อยจะมีแบบ ประเภทแบบปุ๊บปั๊บ เร่งด่วนอะไรเท่าไหร่หรอกครับส่วนมากก็ จะมีแต่เป็นงานที่เราทำอยู่ในเวลาทุกวี่ทุกวันเป็นงานประจำเดิมๆของเรา จะมีปรับรายบ้างเวลาที่เขาจะออกไปไหนมาไหนข้างนอกอะไรเงี้ยครับก็มี บ้างที่ได้ออกไปก็ช่วงนี้ก็ยัง อยู่ในสถานการณ์ที่ ก็ถือว่ายังไม่ได้ดีเต็ม 100% นะครับก็ยังมี เรื่องของการป้องกันตนเองโควิดอะไรอยู่ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตนเอง แล้วก็ คือ อะไรอะครับเพื่อนๆก็พูดจนบางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะ <laughs> เริ่มจะหมดมูดแล้ว จริงๆก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแบบ มีคำถามมีอะไรก็ สอบถามทักเข้ามาได้นะครับผมก็ บางทีอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมทำได้ เล็กๆน้อยๆผมก็จะทำขึ้นมา ก็ไม่มีอะไรครับเพื่อนก็สวัสดีตอนเช้าอีกรอบครับผมสวัสดีครับ วันนี้ <laughs> ระหว่างที่ ขับรถ กลับบ้านครับก็จะมาพูดเรื่อง ขับรถ ยังไงให้มีความสุข อันนี้ก็ <laughs> เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะเพื่อนๆนะ ทุกคน ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมี ความคิดอะไรยังไงนะแต่สำหรับผมนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบ การขับรถ คือผมเป็นคนที่บอกว่าประเภทที่ว่า ไม่ชอบงานที่อยู่กับที่ครับไม่ชอบงานแบบ นั่งโต๊ะหรือไม่ชอบงานออฟฟิศที่ต้องอยู่กับที่จำเจนะผมเป็นคนที่ชอบ เหมือนกับเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะ ก็เลยเป็นคนที่ชอบการขับรถออก ไปนู่นไปนี่ไปอะไรเงี้ยคือเราได้เห็น บรรยากาศนะสองข้างทาง ก็ มันก็มีหลากหลายพื้นที่นะถ้าออกต่างจังหวัดก็จะดีหน่อยก็จะเพลินตาหน่อยแต่ถ้าในกรุงเทพก็อาจจะ ไม่ค่อยเพลินเท่าไหร่แต่ก็ ไม่ได้รู้สึกถึงขนาดว่า จะเบื่อจะเซ็งอะไรเท่าไหร่เพราะว่า คือเราก็ต้องยอมรับสภาพของปัจจุบันนะคือรถมันเยอะคนก็เยอะคนก็ ขับรถทุกวันนี้ก็พูดจริงนะว่าคนสมัยนี้ขับรถ ไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎจราจรเท่าไหร่ ออกต่างจังหวัดนี่ก็ วิ่งกันทุกเลน ไม่ว่าแต่เลนซ้ายเลนสวนเลนไหลทางอะไรก็วิ่งกัน ไม่ค่อยมี พอพูดตรงๆก็ไม่ค่อยมีมารยาทกันเท่าไหร่เนาะแต่อันนั้นมันก็ เป็นเรื่องของบุคคลไปแล้วก็ไป คือเขาก็มีกฎหมายบังคับอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ปฏิบัติตามก็ ไปว่าอะไรเขาไม่ได้ก็มันเป็น สิทธิส่วนตัวของเขา ส่วนเราก็อย่าไปทำตามเขาเราก็ทำ ตามกฎระเบียบให้มันถูกต้องดีกว่าอย่างน้อยเวลา เกิดอุบัติเหตุหรือมีอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้ ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่า เราทำตามที่ถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ นอกเรื่องไปนิดหนึ่ง <laughs> คือ สำหรับผมนะครับผมก็อย่างที่บอกชอบขับรถเที่ยวเนาะ ก็เวลาที่ผมขับไปนู่นมานี่ผมก็จะ ขับไปด้วยแล้วก็ดูเส้นทางดูอะไรไปด้วยดูคนสองข้างทางดูอะไรแต่ก็ไม่ใช่ดู อะไรเวอร์วังขนาดนั้นครับก็ดูผ่านๆตาอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็มีความสุขมีอะไรอย่างนี้นะได้เห็น ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยครับมันก็ คือ ก็ จะพูดยังไงดีผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ มีเทคนิคยังไงนะในการขับรถไม่ให้เรารู้สึกเบื่อหรือน่าเบื่อ ก็ สำหรับผมก็อย่างนั้นแหละครับผมก็คือ ทำจิตใจให้สบายครับเพื่อนๆอย่าไป เร่งรีบอย่าไป ร้อนอะไรขนาดนั้นคือ จุดหมายปลายทางของเราครับผม คิดว่าไม่ว่าเราจะขับเร็วหรือขับช้าครับ มันก็คงถึงต่างกันไม่เกิน5 นาที10 นาทีหรอกเนาะ เอาความปลอดภัยเป็นหลักเลยดีกว่า ก็ นั่นแหละครับผม คือ บางทีก็ ยังไงเดี๋ยวบางทีก็ ไม่รู้วันนี้จะยกเรื่องอะไร มาพูดคุยกับทุกๆคนนะบางทีก็ หมดมูด <laughs> พูดทุกวันนี้ไม่รู้ว่าทุกๆคนเริ่มเบื่อผมแล้วหรือเปล่า ว่าไม่ค่อยมี อะไร สาระเท่าไหร่มีแต่แนวอะไรก็ไม่รู้ ก็บางทีผมก็รู้สึกแบบ เสียใจนี่นะครับบางทีทำคลิปทำอะไรมาแล้ว ไม่มีคนมาดูไม่มีคนมาอะไร บางทีก็รู้สึกแบบ แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร แต่ก็บางทีก็มีคนมาคอมเมนต์ถามเนี่ยแม้แต่แค่คนสองคนบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึก ไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่า จะไม่มีใครเข้ามาดูเราเลยแต่อย่างน้อย ให้มีเพื่อนๆเข้ามาดูผมสักคนสองคนเนี่ย ผมก็รู้สึกอย่างน้อยก็ยัง มีบางคนที่เขาแบบว่ายังมาหาความรู้ประเภทนี้อยู่นะอะไรเงี้ยหรือไม่บางคนก็อาจจะแบบว่ามีความรู้แบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าอยากจะได้ เขาเรียกอะไรครับคืออยากจะรู้แนวทางเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ผมก็ดีใจนะครับที่ประสบการณ์ของผมเนี่ย ทำให้ คนที่กำลังมองหางาน ขับรถผู้บริหารเนี่ยครับ ขับรถให้ผู้บริหารเนี่ยครับแล้วก็ คืออะไรครับคือ ได้เป็นประโยชน์กับคนที่กำลังมองหางานอยู่เนาะแต่สำหรับคนที่เคยทำงานมาแล้วก็ค่อยจะไม่ก็คือทุกคนต่างก็รู้อยู่แล้วแหละว่า ต้องทำยังไงอะไร ยังไงผมก็ขอ ให้ นั่นแหละครับขอให้ทุกคนมีความสุข กับงานที่เราทำเนาะ ก็อาชีพของเรา เราก็ต้อง รักในอาชีพตัวเองอะนะคือผมก็รู้ว่าทุกคนน่ะ คือไม่มีใครแบบฝืนใจเข้ามาทำหรอกทุกคนก็ต้องมีความรักในอาชีพนี้ในระดับหนึ่งนะคุณถึงเข้ามาทำก็นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพอดี ต้องกลับไปขอโทษเจ้านายแป๊บหนึ่งเหมือนกับว่าจะมีการเข้าใจอะไรกันผิดนิดหน่อย โอเคครับผมงั้นก็ ไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆสวัสดีอีกรอบครับ